ยอดจองมาแล้วจ้า ยังไม่เป็นทางการ BYD ยอดจองทะลุ หนึ่งหมื่น คัน อีกหลายยี่ห้อยอดจองแบบเยอะขั้นสุดเลย วันนี้เกิดอะไรขึ้นไปดูกัน
Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก
สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาอัปเดตยอดจองภายในงาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ที่อัปเดตอยู่นี่นะครับ นี่คือช่วงมันสี่ทุ่มหน่อยๆนะฮะมีได้หลายยี่ห้อนะครับที่พอปิดงานแล้วเนี่ยเขาประกาศเลยนะครับ ประกาศยอดจองออกมาเลยนะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับ นี่เป็นยอดจองไม่เป็นทางการนะฮะเพราะว่าเป็นยอดจองที่ยังไม่ได้ออกมาจากทางด้านของผู้จัดมอเตอร์โชว์โดยตรงนะครับ อันนี้คือทางด้านของผู้ที่เป็นผู้จำหน่ายของแต่ละแบรนด์นะครับเขาประกาศภายในบูธของเขาเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับยอดจองก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับทางด้านของผู้ผลิตและผู้จำหน่ายนะฮะก็คือแต่ละแบรนด์นะครับเขาประกาศของเขาเอง แล้วก็ส่งให้มอเตอร์โชว์นะครับมอเตอร์โชว์เช็คนั่นเช็คนี่แล้วก็จะมาจัดอันดับให้เรานะครับในวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนเดี๋ยวรอดูสักระยะแล้วกันนะครับแต่วันนี้มาดูตรงนี้ก่อนชั่วโมงนี้เลยนะครับกันณ์ เรสซิ่งจะพามาดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับเริ่มต้นจากที่ยี่ห้อแรกนะฮะนี่ต้องบอกว่าโอ้โหตลาดเดือด BYD เพื่อนสมาชิกครับ BYD ทำยอดจองได้ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม คัน หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม คันเพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับ นี่คือยอดจองสูงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมานะฮะไม่มียี่ห้อไหนทำยอดจองทะลุ หนึ่งหมื่น คันได้หลายปีแล้วนะครับ BYD มาเฉยเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ BYD เนี่ยไม่แสดงยอดจองนะครับทั้งงานเลยนะ ไม่แสดงยอดจองมาก่อนนะฮะมาโผล่วันนี้วันเดียวเลยนะครับ ต้องบอกว่าหงายท้องกันตึงกันแถบเลยนะครับโหดจริงๆ แต่ว่าทางด้านของ BYD เนี่ยเขาจำแนกแจกแจงให้ดูด้วยนะครับแต่ละรุ่นของเขาเนี่ยมีรุ่นไหนที่มีการจองแบบเยอะๆบ้างนะครับมาดูยอดจองที่มีเยอะๆนะครับ เริ่มต้นจาก BYD Dolphin ยอดจองอยู่ที่ สี่พันสิบสี่ คันนะครับ BYD Sealion เซเว่น นะฮะอยู่ที่ สองพันสามสิบแปด คันนะครับ BYD Atto สาม ที่ สองพันสิบเก้า คัน BYD Sealion หก อยู่ที่ หนึ่งพันสิบห้า คันนะครับ แล้วก็รุ่นอื่นก็ไล่เรียงลงไปนะครับ แต่ว่าหลักๆนะฮะรวมกันได้ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม คัน นี่คือ BYD นี่คือภาพของ BYD ยุคนี้สมัยนี้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ ในช่วงวันแรกๆของงานนะ BYD ประกาศออกมาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าประเทศไทยสะเทือนนะฮะ เพราะว่า BYD นะครับ ปรับราคารุ่นเทพๆของเขาเนี่ยลงแทบทุกรุ่น ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วปรับราคาเนี่ย โอ้โห ชนิดว่าโหดสุดๆ ยกตัวอย่างเช่น Dolphin นะฮะ ที่ทำยอดจอง สี่พัน กว่าคัน ณ ปัจจุบันเนี่ย เหลือเริ่มต้น สี่แสนเก้าหมื่น โอ้ นี่คือ BYD นะครับ โหดสุดๆเลยนะฮะ ยอดจองก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทะลุ หมื่น คัน แต่ที่ย้ำอีกทีนึงนะครับ นี่ยอดจองนี้ยังไม่ได้เป็น Official จากทางด้านของผู้จัดมอเตอร์โชว์นะครับ แต่ทางด้านของ BYD เนี่ยประกาศในบูธแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่แหละครับ อาจจะเป็นยอดแบบที่จริงจังที่โหดที่สุดและอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเจ้าใหม่เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาอัปเดตนะ ช่วงนี้ผมจะอัปเดตทุกๆชั่วโมงเลยถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์อะไรเปรียบเทียบกันมานะครับ แต่ตอนนี้นะมีเฉพาะยอดเท่าที่แจ้งนี้นะครับ มี BYD ก่อนนะครับ แต่หลายท่านคงรออยู่ Toyota จะออกมาตอนไหน ถ้ายอดจอง Toyota ออกมา เราจะรู้นะครับว่า BYD จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับ หรือยังคงเป็นอันดับสอง รอดูยอด Toyota ก่อน แต่ณชั่วโมงนี้ที่กันซิ่งรายงานอยู่นี้นะครับ ประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าเนี่ย ตอนนี้ BYD ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูยี่ห้ออื่นนะฮะ ยี่ห้ออื่นก็ประกาศเหมือนกันนะครับ มีอีกหลายยี่ห้อเหมือนกัน และทีมาดูยี่ห้อถัดมานะฮะ นี่ต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์ขั้นสุดเลยนะครับ ก็คือ จี เอ ซี นะฮะ จี เอ ซี ประกาศยอดจองเอาไว้นะครับ มากถึง เจ็ดพันสิบแปด คัน เพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะฮะ เจ็ดพัน คัน โอ้โห โหดขั้นสุดเลยนะครับ คือปีนี้นะฮะทางด้านของ จี เอ ซี Aion นะครับเขามีตัวโหดนะครับ ก็คือ จี เอ ซี ยู ที นั่นเองนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ ที่ราคาเปิดตัวเริ่มต้น สี่แสนเก้าหมื่น โอ้โห ยอดจองนะฮะ เจ็ดพัน คัน นี่ต้องบอกว่าแรงตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายเลยนะฮะ เจ็ดพัน คัน เพื่อนสมาชิกครับ นี่ถือว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่รอจับตาดูได้เลยนะครับ ว่ารถคันจริงเนี่ย ถ้าเกิดว่าวิ่งในตลาดประเทศไทยเราเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เพราะรถจริงสวยมากนะครับ ถ้ามีการส่งมอบได้เลยเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆนะครับสำหรับ จี เอ ซี Aion ปีนี้นะครับ แล้วมาดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือ Deepal นะฮะ Deepal นี่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่โอ้โห ร้อนแรงสุดๆ บูธแทบแตกนะฮะ ยอดจองอยู่ที่นะครับ หกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คัน โอ้โห คุณพระ หกพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คัน คือปีนี้ Deepal เนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นปีที่โหดร้ายมากนะครับ เพราะว่าใช้ตัวที่เป็น เอส ศูนย์ ห้า มาขายในไทยนะฮะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสน กว่าบาท แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะครับ เป็น อาร์ อี อี วี ราคา เก้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ชาร์จกันทีวิ่งไปเป็นพันโลนั่นนะฮะ โหดสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ทางด้านของน้องง่วงด้วยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ โอ้โห ราศีน้องง่วงก็คือฉางอันลูมินเนี่ย คนอยากได้กันเพียบเลยนะครับ นี่คือยอดจองนะฮะ ของด้านของฉางอันโหดสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูยี่ห้อถัดไปนะครับ เอามาดูยี่ห้อถัดมานะฮะ ก็คือ Great Wall Motor Great Wall Motor ประกาศยอดจองที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คันนะครับ อ่า ทางด้านของ Great Wall Motor เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ายอดจองเกือบ ห้าพัน คัน เพื่อนสมาชิกครับ โหดขั้นสุดเลย Great Wall Motor นะครับ แล้วปีนี้ตัวที่โหดที่สุดก็แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นแท้งสามร้อยนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดในกลุ่มรถ พี วี นะครับ รถยังโหด คันยังใหญ่เพื่อนสมาชิกครับ แล้วเป็นรถ พี วี นะครับ แต่ว่าราคาเริ่มต้นเนี่ย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ราคานี่รถกระบะบางคันยังแพงกว่าว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วรถในกลุ่ม พี วี บ้านเรานะ ปกติก็ต้องล้านสองล้านสามขึ้นไปนู่นเลยนะครับ แต่นี่เริ่มต้นนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น ตัวท็อปอยู่ที่ล้านสองขนาดตัวท็อปยังอยู่ที่ล้านสองยังถูกกว่ารุ่นเริ่มต้นของ พี อี วี ปกติประเทศไทยเราเลยนะครับ Great Wall Motor ก็เลยโอ้โหตลาดแตกอย่างที่เห็นนี่แหละครับแต่จริงเขามีหลายรุ่นตอนนี้ในปัจจุบันนะครับการซิ่งยังไม่มีข้อมูลเชิงละเอียดนะครับแต่เดาๆเอาแล้วกันว่า Great Wall Motor Tank สามร้อย น่าจะเป็นรุ่นที่ได้รับจองมากที่สุดของ Great Wall Motor อาจจะเป็นไปได้นะครับนี่คือ Great Wall Motor อ่ะทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะฮะยี่ห้อถัดมานี่โอ้โหโหดขั้นสุดเลยก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ทำยอดจองที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบ คันเพื่อนสมาชิกครับ ห้าพันเก้าร้อยสิบ คันตีซะว่าเกือบเกือบ หกพัน คัน เอ็ม จี นะฮะในช่วงวันแรกๆของ เอ็ม จี เนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์นะครับสร้างโอ้โหต้องบอกว่าแผ่นดินสะเทือนเลยนะฮะก็คือทางด้านของ เอ็ม จี นะครับก็จะมี เอ็ม จี โฟร์ นะฮะ Electric ที่เขาประกาศราคาในช่วงวันแรกๆนะราคาเพียงแค่นะฮะ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นนี่คือราคาเริ่มต้นบูธ เอ็ม จี นี่คนแน่นเอียดเลยนะฮะต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น สำหรับรถเท่ๆอย่าง เอ็ม จี โฟร์ นะครับแล้วก็มีรุ่นอื่นๆออกมาด้วยนะครับ เอ็ม จี เอส ห้า ด้วยนะฮะเปิดราคามา เจ็ดแสน ต้นๆเท่านั้นตลาดแตกทันทีเลยนะครับนี่คือภาพของ เอ็ม จี แต่ณปัจจุบันเนี่ยกระซิ่งยังไม่ได้จำแนกแจกแจงนะฮะยังไม่มีข้อมูลจำแนกแจกแจงว่ารุ่นไหนมียอดจองสูงที่สุดนะครับแต่รวมกันทั้งงานตอนนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อย คันโอ้สุดยอดจริงๆสำหรับ เอ็ม จี อ่ะและนี่มาดูยี่ห้อถัดมานะฮะมาดูฝากฝั่งของรถนิสสันบ้างนะครับนิสสันก็ประกาศยอดจองเหมือนกันนะครับอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คันนะครับทางด้านของนิสสันนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหยอดจองเยอะเหลือเชื่อเลยนะครับเพราะว่าเห็นเงียบๆอย่างนี้นะครับแต่เขามีรุ่นใหม่เปิดตัวออกมาก็เป็นรถเป็นประสงค์รถตู้นะฮะทั้งตัวเก่าตัวใหม่เอามาเปิดให้จองโอ้โหแล้วคนมีเพียบเลยนะครับยอดจอง สามพัน กว่าคันนี่ต้องบอกว่านิสสันเนี่ยดูดีแบบสุดๆเลยนะครับนี่คือภาพของนิสสันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเพราะในรถของกลุ่มญี่ปุ่นตอนนี้นะฮะมีเฉพาะไม่กี่รุ่นไม่กี่ยี่ห้อเท่านั้นนะฮะนิสสันออกมา สามพัน กว่าคันอย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับมาดูอีกยี่ห้อถัดมาแล้วกันนะครับ Omoda and Jaecoo นะฮะ Omoda and Jaecoo เนี่ยทำยอดจองที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คันนะครับโอ้โห สองพันห้าร้อย เพื่อนสมาชิกครับคือก่อนในช่วงก่อนจะเริ่มงานนะครับ Omoda and Jaecoo เนี่ยรถก็เท่แล้วนะครับแล้วเขาประกาศลดราคาปรับราคาใหม่โอ้โหราคาน่าซื้อทุกรุ่นนะครับยอดจองก็เลยดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ สองพันห้าร้อย คันถือว่าสุดๆเหมือนกันนะครับมาดูยี่ห้อถัดมานะฮะก็คือ Mazda Mazda ทำยอดจองที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม คันนะครับโอ้โหนี่คือ Mazda นะครับ Mazda สองพัน กว่าคันเพื่อนสมาชิกครับคือตอนนี้ในตัวของรถในกลุ่มญี่ปุ่นนะฮะก็ถือว่ายอดจองดูดีมากๆเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ทั้งรถจีนรถญี่ปุ่นเนี่ยเปรียบเทียบกันได้เลยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็น Official แล้วเนี่ยทางมอเตอร์โชว์ประกาศออกมาแล้วเนี่ยรถญี่ปุ่นกับรถจีนโอ้โหยอดจองจะเป็นประมาณไหนนะครับแต่ตอนนี้ยอดจองดีทั้งหมดเลยนะครับนิสสันก็ดี Mazda ก็ดีนะฮะซูซูกิก็ถือว่าใช้ได้นะฮะมาดูซูซูกิกันนะครับซูซูกิเนี่ยทำยอดจองที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม คันนะครับโดยยอดจองสูงที่สุดภายในงานก็คือ Swift นะฮะห้าร้ อยสามสิบห้า คัน Solio สองร้อยสี่สิบสอง คันนะครับ แล้วก็ลดต่ำลงไปนะครับ นี่คือ Suzuki โอ้โห ยอดจองก็ถือว่าดูดีแบบสุดๆเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูทางด้านของฤทธิ์ดาราบ้างนะครับฤทธิ์ดารากระบะไฟฟ้านะฮะทำยอดจองถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะครับ นี่ถือว่าเป็นยอดจองที่ดีมากภายในงานนะครับ นี่คือกระบะไฟฟ้าที่ทำตลาดในประเทศไทยเราถือว่าเป็นปีแรกเลยนะครับ ที่ทำตลาดแบบเต็มๆเลยนะฮะ ปีนี้ปีแรกเลยหกร้อยกว่าคัน ถือว่ายอดเยี่ยมแบบมากๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือทางด้านของจิลลี่นะฮะ จิลลี่ทำยอดจองอยู่ที่ หนึ่งพันสิบแปด คันนะครับ โอ้โห ส่วนด้านของจิลลี่แกแยกไปหลายยี่ห้อมากนะครับ ทั้งลิดาราที่แจ้งเมื่อกี้นะ ก็คือลิดารา แต่นี่คือจิลลี่ ยี่ห้อจิลลี่ หนึ่งพันสิบแปด คันนะครับ อ่ะแล้วมาดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ก็คือซีเกอร์นะครับทำยอดจองที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คันนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าดูดีขั้นสุดแบบสุดๆเหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่ไล่แทบจะทุกยี่ห้อเนี่ยถือว่าดูดีทุกยี่ห้อเลยนะฮะเพื่อนสมาชิกครับ อันนี้เบื้องต้นนะฮะ ขออนุญาตอัปเดตตรงนี้นะครับ ย้ำอีกทีนึงนะฮะ นี่คือสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ช่วงห้าทุ่มเนี่ย เราจับตาดูกันนะฮะ หลายท่านจับตาดูแน่นอน โตโยต้ายอดจองเท่าไร เดี๋ยวมา เดี๋ยวกันเลยซิ่งจะมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าโตโยต้าทำยอดจองไม่ถึง หนึ่งหมื่น คัน แชมป์นะฮะ แชมป์ของปีนี้ก็จะเป็นทางด้านของ BYD โอ้โห ก็จะเป็นภาพที่หลายท่านคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ เพราะเดิมทีนะฮะ โตโยต้าเป็นแชมป์เสมอนะครับ เป็นแชมป์แบบยาวนานแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วการมาของ BYD เนี่ย โอ้โห เขาก็อยากจะเป็นผู้นำนะฮะ แล้ว BYD อยากเป็นผู้นำ ไม่ได้เป็นผู้นำแบบเป็นในกลุ่มผู้นำนะ เขาอยากเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นการท้าทายกันขั้นสุดเลย เป็นการต่อสู้กันแบบโหดๆขั้นสุดเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ถ้ามีการอัปเดตภายในช่วงนี้นะฮะ ทุกๆชั่วโมงเนี่ย แล้วกันซิ่งจะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้เอาช่วงสี่ทุ่มกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ BYD ยอดจองทะลุ หนึ่งหมื่น คัน โหดสุดๆเลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ